สวัสดีค่ะ ปีนี้ก็ถึงเวลาที่พวกเรานักเรียนชั้นป.6 จะต้องจากโรงเรียนมงฟอร์ต โรงเรียนที่เรารักไปแล้วค่ะ เมื่อวันที่ 17 มีนาคม ฝ่ายกิจการนักเรียนได้จัดกิจกรรมปัจฉิมนิเทศให้กับนักเรียนชั้นป.6 ที่อาคาร Saint Gabriel โดยกิจกรรมนี้จัดขึ้นเพื่อให้แนวทางในการวางตน และเปลี่ยนแปลงบทบาทหน้าที่จากนักเรียนประถมศึกษาเป็นนักเรียนมัธยมศึกษาค่ะ และมีกิจกรรมสันทนาการต่างๆ เพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนๆป.6 และได้รับการอวยพรจากผู้อำนวยการ และคุณครูประจำชั้น และปิดท้ายด้วยการเลี้ยงอำลาในช่วงเย็นค่ะ เราไปชมภาพบรรยากาศวันนี้กันเลยค่ะ ก็จบลงด้วยความสนุกสนานและประทับใจเพื่อนๆที่ร่วมเรียนกันมาจริงๆค่ะ MCTV ขอแสดงความยินดีให้กับเพื่อนๆป.6 และขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในระดับมัธยมนะคะ และสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้กับของช่องเราด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ